พวกเกมนี้มันอัปเดตอะไรกันนักกันหนาวันนี้เพิ่งเล่นไปเมื่อวานแม่งอัปเดตอีกแล้ว ไหนดูซิมีโหมดอะไรน่าเล่นมั่งโอ้ไม่มีเลยไอเวน โอ้มีแต่โหมดธรรมดา ลงแรงแม่งเลยแล้วกันไป โหมดไหนเอาโหมดนี้ได้มา แน่นอนผมบอกเลยผมชอบสไนเปอร์เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นสไนเปอร์นี่แหละครับ เอาละกู ที่ผายเล่นใน iPad ไม่ถนัดซะด้วยเวรละ เฮ้ยอะไรโอ้เรียบร้อยกูตาย <laughs> เฮ้ยนี่อะไรของกูเนี่ยโถ่เอ้ยมัวแต่เล็งไม่ยิง มาเล็งไม่ได้มายิงไอเวน เฮ้ย ไม่โดนเลยเฮียไม่โดนสักนัดเลย แหมแล้วบอกยิงคมคมตรงไหนนี่มันยิงลมชัดๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แซ่พิฆาตเรียบร้อยเฮียเกือบตาย สักหน่อยครับขอสักหน่อยเถอะเรียบร้อยแตกหนึ่ง เฮ้ยระเบิด เฮ้ย ไอเวนนี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ยเปลี่ยนปืนละแม่งไม่เอาละ เอ้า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 เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปวาร์ป เฮ้ยทำไมเราวาร์ป อะไรวะ ยิงไม่โดนเลยโอ้ แล้วบอกยิงคม ผมก็บ้าแล้วครับ แม่งวิ่งกันผิวเป็นโอ้โห ผิวซะเหลือเกินนะ เรียบร้อย เดี๋ยวกันยิงแม่งอย่างนี้แหละ ขึ้นบันไดไป ใครอ่ะ ตกใจแล้วสิ เรียบร้อยกูตายตกใจไหมล่ะไอเวน นี่ไงยิงดักรู้จักไหมยิงดักรู้จักไหม นี่นะครับสเต็ปการยิงดักเอาระเบิดไปกินสักลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ้าวกัปตันไพ่ว่าไง ตรงนี้เยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเดี๋ยว มีคนมาหลอยหลังผมวะเนี่ย อ้าวชนะแล้ว กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน มาครับตานี้เราต้องแก้มือนะตาที่แล้วแม่งเล่นอะไรของผมก็ไม่รู้นะโมแต่ห่วงสไน เกมนี้มัน จะยากนิดนึงสไนเนี่ยเพราะว่ามันตายมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆอ่ะ กำจัดศัตรูไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เรียบร้อย ใครไม่รู้ช่วยยิงขอบคุณมาก เฮ้ย ตรงหน้าต่อหน้าต่อตา เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย มาเข้มๆขอเข้มๆขอเข้มๆต้องกาแฟเข้มๆ ป่ามั่วเกมมิ่งครับตายก่อนแล้วระเบิดตกตกหน้ากูแล้วกูจะตายเองแต่จะหาให้ไอเวนเรียบร้อย มาอีกทีสิป่ามั่วเกมมิ่ง ไม่ใช่ป่าม่วงเดียวเล่นมั่ว แม่งเฮ้ย มากันเรื่อยๆเลยนะมากันเรื่อยๆนะมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ ระเบิดไปกิน ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย เอารถ ช่วยกูหน่อย ขอบคุณมาก
Sentry gun ready to deploy.
เมื่อกี้จะกด skill ไอ้นั่นไอ้จะวางป้อมปืนแม่งมัวแต่กด มาครับผมจะรับบทเป็นซามูไรพเนจร เฮ้ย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  เอื้อ ไงล่ะ เจ๋งไหมซามูไร ผมว่าโหมดนี้มันไม่ท้าทายว่ะผมต้องติ๊กออกให้หมดเลยมาเอาโหมดวางระเบิดนี่แหละ จัดไป โหมดนี้แหละมันสุดละ ประเด็นก็คือผมเล่นสไน ถ้าตายแล้วตายเลยนะประเด็นเนี่ย เอาแล้วกู จะแบกความหวังของเพื่อนได้ไหมจังหวะนี้ยังไงไม่รู้ครับ ยิงเปิดครับ ยิงมั่วครับ ยิงมั่วครับ เดี๋ยว มันอยู่ไหนกันวะ น่าอยู่แถวๆเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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  ตายหนึ่ง ตายสองมันต้องอย่างนี้ ถึงจะมัน มาต่อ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  ต้องชนะ5ครั้ง แต่เรายังชนะแค่1ครั้ง ผมจะดักตรงนี้ ผมจะดักตรงนี้ มันจะมีใครมาปะวะ เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่แต่กูเกือบตายมีอยู่มีอยู่มีอยู่ก็จริงแต่กูเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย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 แม่ง โอเคผมเปลี่ยนปืนละ ถ้าเล่น snipe อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะแพ้ครับมัวแต่เล็งครับไม่ได้ยิงเลย เอาละกูได้แม่มเลยไม่สนใจละ ดักตรงนี้ แอบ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 ไว้แอบแอบไว้เดี๋ยวมันต้องมีคนมาเชื่อดิ นี่ไงมีคนมากูตายคนแรกเลยไอเวน <laughs> ไม่น่าเลยกู สกอร์เขาตามแล้วได้นะเมื่อกี้แพ้ แหมแพ้เพราะผมปะวะเฮ้ย ชิบหายแล้ว นี่แรงนะเพื่อน ใช้เพื่อนเราแพ้ไม่ได้ครับ เอ้าแล้วกูกดปลาทำไมอ๋อจะกดยกเลิกระเบิดแล้วมือมันไปโดนกดตุ่มปลาพอดีแป๊บแป๊บ ขอจริงจังหน่อยครับตานี้ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอ นิดหน่อยพอครับ นิดหน่อยพอนะ นิดหน่อยพอ
Changing mag. Cover me.
อุ้ยแม่งแพ้เลยไอเวน ผมไม่พูดแม่มละไม่พูดละไม่พูดละ ผมจะเล่นอย่างเดียวผมจะไม่พูดละจริงจริงไม่พูดแล้วจริง จริงจริงไม่พูดแล้วอุ้ย ปาไปครับปามั่วๆตัวของกูนี่แหละ วางจุด B ดีกว่าครับเราวางระเบิดครับโหมดนี้มันวางระเบิดครับ ไม่ได้ให้มันเดินเล่นครับวางระเบิดครับ วางครับ วางครับ วางครับเอาแต้มครับ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอโอ้โหตกใจหมดก็ว่าทำไมเพื่อนเรายิงวะ แหมผมนี่ก็ขยันเปลี่ยนปืนเนาะ เปลี่ยนไปเรื่อยเลยแม่ง ไป มันยิงอยู่มันยิงอยู่ เล่นสูตรเดิมเลยดัก เฮ้ยอ้าว มาตาสุดท้ายแล้วตานี้เล่นได้เอาสไนมาเลย เพื่อนเราแบกครับตานี้ครับไม่ต้องคิดเยอะครับ เขาแบกเราครับเราก็เล่นไปครับไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องคิดเยอะครับ เล็งครับ มาเล็งนะไม่ได้มายิงนะ เล็งไว้ก่อน ได้ยิงเปล่าไม่รู้ อ้าวไม่เห็นเอาเอ้ยมันมีตัวข้างหลังผมมีตัวข้างหลังผมเดี๋ยว อ้าวไม่เห็นไม่เห็นอีกแล้วไม่เห็นอีกแล้ว อะไรกันนี่ทำไมไม่เห็นนะโอ้โธ่ ไม่เห็นอย่างนี้ก็ตายครับ เอา โอ๊ยอ้าวแล้วกูตายแม่งมัวแต่เล็งบอกแล้วสไนมันช้า แต่ก็ชนะครับ เอาอีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยวจะคลิปสั้นไป มาคราวนี้ผมจะเล่นปืนพกมั่ง หาเรื่องแพ้เหลือเกินนะ กูเนี่ย เฮ้ย อุ้ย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 ออกนั่นไงเป็นไงล่ะบอกแล้วหาเรื่องแพ้อย่าหาเรื่องแพ้โอ้ย เรียบร้อยแพ้หนึ่งตา แพ้ตาแรกครับแต่ไม่เป็นไร ยังเหลืออีก เหลือเยอะ มาแต่ผมยังไม่ถอดใจกับปืนพกหรอกบอกเลย แต่ตานี้แพ้อีกผมจะเลิกเล่นปืนพกละ ไปครับ เดินไปไหนไม่รู้ครับมั่วครับ เจอแล้ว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 หนึ่งตัวเจอแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามตัวไม่รู้กี่ตัว อุ๊ยอุ๊ยกูไปคนแรกอีกแล้ว โอเคเมื่อกี้ผมตายแต่ผมไม่แพ้เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปลี่ยนปืนให้มันรู้กันไปเลย ว่าปืนพกเนี่ยมันเจ๋งหรือมันไม่เจ๋ง ตามเพื่อน เราต้องตามเพื่อนครับ เพื่อนไปไหนเราไปนั่นครับ เอา
Contact with enemy.
อืม
Enemy contact.
เรียบร้อย เรียบร้อย ปืนพกไหมล่ะมึง
Lost that round, but it's
พอ กูพอแล้วปืนพก มาเล่นสไนบ้าง หนักกว่าเดิมอีกทีนี้คอยดูนะ เฮ้ย มันยิงกันตรงนี้ เดี๋ยว
Reloading. Cover me. Enemy contact.
ผมต้องอ้อมว่ะ เฮ้ย มันเหลือตัวเดียวนี่ แล้วจะกลัวห่าเหี่ยวแล้วครับ บุกแม่งเลย เฮ้ย เอาตีไม่โดน ไอเวน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เอ้า มันยืนนิ่ง แล้วกูกลัวอะไรอ่ะ มันยืนนิ่งอ่ะ เอา วาร์ป เฮ้ย กูวาร์ป ไอเวน ทำไมกูวาร์ปวะ เฮ้ย เดี๋ยว กูวาร์ปเฉย ไอ้บ้า เรียบร้อย นั่นแหละ เสือกวาร์ปไอเวน
But it's not over yet. Ready up.
อ้าวแล้วกูเก็บระเบิดมาทำเพื่ออะไรเนี่ย แม่จะให้คนอื่นเก็บซะหน่อย เอาละครับ ขอจริงจังหน่อยดิ ขอจริงจังสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่ากาก ซึ่งก็ใช่กาก นี่ไง บอกแล้วผมกาก เมื่อกี้ฟุกครับ นี่ไงบอกแล้วผมฟุก ไงล่ะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนสวย โอ้เพื่อนแบก โอ้ได้บารมีเพื่อนแบกว่ะเย็ดเข้ ไม่ได้ละเดี๋ยวผมต้องเอาจริงละ
Destroy the objective. We got the bomb.
เอาละสิเหลือเพื่อนเราคนเดียวครับ จังหวะนี้นะ เพื่อนเราจะทำไงต่อ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้แล้วนะครับ เอามันมาแล้วเพื่อน เรียบร้อย
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เอาละสิ สกอร์ 2-4 มันเหลืออีกตาเดียวมันก็ชนะเราแล้ว โอ้ย เดี๋ยวปืนไหนดีวะ อันนี้แม่ง
Destroy the objective.
เก็บเองระเบิดมา อันนี้ผมเอาจริงๆละ ถ้าแพ้ก็แพ้ครับ
Enemy contact. Enemy down.
Enemy contact. Tango down! Nice work. Get ready for the next round. Lost the bomb. They have the bomb. Enemy has dropped the bomb. Complete mission. Bomb spotted.
ไงล่ะ โอ้ ต้องให้เพื่อนแบก ไม่งั้นแพ้ เออ เรียบร้อยครับ โอเค ไปละ